วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญจากทั่วทุกมุมโลกดังนี้ หนึ่ง ในเวลาช่วงเช้า ยอดสินเชื่อใหม่ ประจำเดือนสิงหาคม จากธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีน คาดการณ์ว่าจะลดลงจาก สองพันสองร้อยสี่สิบ billion เป็น สามร้อยหกสิบ billion สอง ในเวลาช่วงเช้า ปริมาณเงินหมุนเวียน เอ็ม ทู แบบรายปี ประจำเดือนสิงหาคมจากธนาคารประชาชนแห่งประเทศจีน คาดการณ์ว่าจะคงที่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม เวลา สิบหก นาฬิกา ดุลการค้าของอิตาลี ประจำเดือนสิงหาคมจาก ไอสแตท คาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นจาก หกจุดหก billion เป็น เจ็ดจุดหนึ่งสอง billion ต่อไปเป็นข่าวโฆษณา bitazza Thailand พร้อม support คุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าคุณกำลังเจอปัญหาเรื่องการซื้อขาย รู้สึกกังวลเรื่องความปลอดภัยของสินทรัพย์ หรือมีคำถามเรื่องการยืนยันตัวตน เค วาย ซี ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ของ bitazza Thailand พร้อมดูแลและอยู่ข้างๆคุณเสมอ สามารถติดต่อเราผ่านช่องทางหลักได้ที่แอป bitazza Thailand ในโหมดช่วยเหลือ เพื่อพูดคุยกับทีมงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ววันนี้ โดยทั้งหมดนี้คือข่าวสารและตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญที่จะมีการประกาศขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อตลาดค่าเงินและตลาดสินทรัพย์เสี่ยง นักลงทุนควรติดตามข่าวสารเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างใกล้ชิด